เด้อค่ะ เท่าที่ไปหามาได้ที่ไปเอามาได้เตรียมเครื่อง อันนี้ล้างแล้วเรียบร้อยแล้ว ถั่วต้มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการปรุง มาทำตะโดยเบิ่งอีหยังเบิ่งเงียบๆเนี่ย
มันก็มีความเลยมันก็ที่เกิด
เบิ่งสองอื่นน่ะเบิ่งดีแท้ๆได้เทิงหลานเทิงพ่อใหญ่
มา
อืม
ต้องตับ
นี่
มองนี่เนาะ
นี่น้ำร้อนๆเอาใส่ไปเลยเด้อค่ะ เด้อฆ่าเชื้อไปเลยเพราะว่าต้มเดือดๆมาแล้วน้ำปลาร้าโอ้กินสุกค่ะ กินสุก เป็นหุงบ่พี่น้อง นี่บ่ท่านว่างสวัสดีค่ะดอกบ่เป็นหยัง
สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะตอนกินก็ได้แต่ใส่เจอยังบ่ทันสวัสดีค่ะ
ใส่ขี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 ่อยู่ใส่ยาย
อีหยัง
ขี่ปลาทู
ไข่บ่มี
ขี่ปลาทูยังบ่ทันได้แกะนี่อยู่
อุ้ย นี่เด้มีแต่ไข่ไหม
แม่ไข่ จะเอาเห็น
สวัสดีค่ะเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะตอนกินก็ได้
จ้าอืมมึงสิกินขี้ปลาทูนะ
กินเป็นคนกินขี่
อืมปลาทูปลาทูสด
ปลาทูสดพอดีเดี๋ยวปลาทูสดมาจากพี่หน่อยก็ได้มาใส่ลาบเท่าพอดีเลย
อืม
อืม
มันสารเนาะ
โอ้ยหายกว่าเด็กหน่อยเนาะวีดเนาะไอวีดอืมหิวเป็นสันๆนะ
ของหมักเด้อของหมักเด้อ
ครับ
ตามหาแต่ขี่ปลาทูอยู่
อืมอุ๊ยเขาเห็นหม่ำเสพจนแต่เอ็น
เฮ็ดหม่ำขี่ปลาทู
หม่ำเออ
นะ
เออ
ขี่ปลาทูมันก็แสบอยู่แล้วมันของทะเล
ตะกี้ยายงาเขามาเห็ดประตูนี่คนนั่นยายหน่อยไปเอาบุตรขี่มาเห็ดประตูมันขี่เห็ดประตูนะเห็ดหม่ำ
อันนี้ก็ตำพริกใส่หัวหอมแล้วก็
ตาด้วยได้ยินบ่
ตำปลาทู ตำปลาทูใส่บะเขือ
อย่างนี้รถแล้วเดี๋ยวไปสอดก็ต่อ
เอ่อแบบว่าคัน
บอกว่าอย่าเปิด อย่าเปิดดังหลาย
คันคนเพิ่นบ่ท่านเคยเฮ็ดเคยเห็นเนาะค่ะเนาะคันคนที่เคยเห็นแล้ว
บ่ได้ร่างดอก
เพราะว่าเขา
ก็คือฮู้ว่าใส่หยังใส่หยังบางคนก็ใส่หัวหอย ถ้าเจอบ่มีหัวหอยก็ใส่หัวหอมอืมนี่คนไปเลยกับน้ำร้อนๆแกงเทารากเทา
ยังอีก นางยังสั่นแล้วว่าออกอีกไหน
ที่ว่างอ้ายมาช่วยบักบัวนี่ล้างมาให้แล้วเรียบร้อย
โอ้ยบ่มีหม้องนั่ง
นี่สิลุกออกอืมอ้าวซอยเลยจ้ะ อันนี้ก็ใบหูเสือ ซอยใส่กันเรียบร้อยแล้ว
ด้วยออกบ่
เบิ่งไปหยัง เบิ่งไปหยังแผนกให้กำลังใจห้าวแผนกทาถือกระสอน เพิ่นบ่พังเพลงอัดพลังคุณได้เพิ่นโอ้ย
สวัสดีครับโอ้ย
ฮะเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยว
ดู
ซอยกันซอยกัน
วิทย์
อืมคนมากินหัวปลาทู
บอกกินขี่ไปดูเออ
ดูดน้ำ โอ้ขี่ปลาทูโอ้ย
แต่มีแต่ตับ
หามาแล้วต้องเฮ็ดซอยกันแต่มันจะได้กินเร็วตอนนี้หิวเขาวจนสั่นดอดดอนๆแล้วพี่น้องเอ้ยอืมซอยกันเฮ็ดจังที่แหละผงใส่น็อตแย่ดู
อืมเราอยู่ใกล้เลยดิ
พี่เด้พี่
อืม
อืม
อุ้ยเคยดู
ว่าเรายังวะ
อิหยัง
ลวกให้เลยเด้อ
หลงอีหยังบ่ทันได้นั่นอยู่โอ้ทุกคน โอ้โหโดดดอกก็หมดว่ะไหนยัง
แล้วเบิดแล้วยังเอาตัวนี้ใส่ที่บัดนี้เออ
เบิดยัง เบิดใส่
พ่อยังบักทั่วนี่
ใส่ทีละหลาย
ใส่หลายๆ
เสียบ
ไปกินเลือดโต๊ะเขาโก้
โต๊ะ
ฮะ
สิเลือดโต๊ะโกโก้ยาย
อืม
หลวงพ่อโทรมาว่าจะไดแล้วเขามีเป็ดเต้นๆคือบ่เฮ็ดกินละยายแล้ววะ
ก็เขาได้บางอย่างได้หลายแล้ววะ
ผัวบ่อยู่ อือ
เฮ็ดบ่เป็น
ผัวบ่ ผัวบ่อยู่เฮ็ดให้กินผัวพาไปแล่นบาวติ
เออแต่จะหายอยู่นี่จริงว่าถิ่มอยู่
ตาย
เฮ็ดบ่เป็นหูเฮ็ดเป็นจะปน
ของเขาลูกศิษย์ลูกศิษย์ว่า
ก็ลูกชิ้นลูกชิ้น
ปนกับบัดแน่เรียกน้ำปลาใส่หลายก็เค็มกินกับเจ้าของก็บ่ได้โอ้ยคันต้มมาม่าก็ใส่น้ำเต็มหม้อ
อืม
แม่นสบายสั่ง
เอาวะ
อิหยังอย่าอย่าอย่า แสบสั่ง
โอ้ยกูนี่เนาะ
โอ้ยกูเนี่ยเนาะโอ้ยคือค่ะใหญ่ช่วยกัน
พ่อละมาบักทั่วหลายล่ะ
พอแล้วพอแล้วพอพอ
ของกินบ่อื่นบ่อยากกูได้อันปนเฮ็ดเพื่อนเฮ็ดเพื่อนหมูปนอยู่ติละ
มีคนอยู่แล้วก็
คนเขาก็
แกล้งถามไปสั่นแหละ
อืม
บ่รู้จักโพด
คนบ่ฮู้เฮ็ดกินเนาะ
อยู่กรุงเทพของคนขายดี
หูจะปนกับทอด
ย่างเสียบไม้ย่างไม้ละยี่สิบบาทตำสดดิ
ครับ
กับปิ้ง
อยู่กรุงเทพมันตลาดนัดแม่นเขาไปปิ้งก่อน
เออเขาปิ่งไว้แล้วก็ตั้มที่ไปตั้มสดจะไหนตั้มปิ่งแหละ
ยามลูกค้า เออแต่ลูกค้าสั่งเขาจั่งตำให้
ใส่เร็วๆหิวเขาแห้งว่ะหิวตัวสั่งน่ะไปไปล้างมือ
อันนี้ ได้อันบุญนี่กินตามมาถั่วอุ้ยอื้อ
แออัดซื้อที่ให้เขาเด้อ
อืมว่ะโทษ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 ยายทวนนั่นนี่ มาเอาไปมือ
มันเฮ็ดแล้วมันยังมาใส่ว่า
โอ้เจ๊ว่าเขาจะไปทานหยาเขาว่า
เดี๋ยว
เปิดและเด้อนี่ แล้วก็ป่นบักเขือ พอพอพอตักลงไปเลยค่ะพี่น้อง
มาแล้วมามันยังเออเออเออจะได้เต้นมันจะแต่เรื่อยให้มาเอาของให้มาเอาของ เฮ็ดอัน
นี่หยังเดียวนี่มาคุณ
นั่นหยัง
โอ้ยเพิ่นถือใจเพิ่นได้แซวเขาเพิ่น
นี่สอนภาษาอยู่นี่หัวไปป้องของไหวพอมากกว่า
อืมอะไรล่ะ
เออไงนี่
ยังวะให้หรอก
โอ้ยใส่หน่อยโพด
ใส่ข้าวคั่วใส่ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วโอ้ย
ไหว
มันแซ่บอยู่นำมันนี่ดอกแซ่บอยู่นำข้าวคั่วดอก
สินัวติ
นัวๆแซ่บๆ
โอ้ยมันมันเห็นจะไหน
อืม
โอ้ปิดไว้อยู่นี่ก็เปิดออกแนว
มันแล้วมันเห็นจะไหนนี่
หอมหอม
ใช่
นี่เด้อพี่น้องลาบเทานี่แหละ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปทั่วซอย
มันเข้มกิน
ไปหูเสือ หัวหอมซอย ใส่ลงไปอุ้ยตะไคร่ซอยบ่มีหัวหอยบ่มีใส่แบบนี้ก็แซ่บแบบนี้แหละค่ะมักไผมักมันเนาะค่ะพี่น้องอ้าวหัวนี่คือบ่ได้ซอยวะ
โอ้โหสวย
ตาย
น้ำหัววะมันหวาน
นี่หน้าตาลาบเทาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
บักพริกอยู่ใส่อยู่บ่ใส่
บักพริกใส่แล้วเด้ก็ตำใส่กับปลาทูนี่แหละมันก็เผ็ดแล้วเดี๋ยวก็เอาบักพริกอันนั้นมาซอยใส่อีกอนุญาตซีมก่อนใส่ละ
อืมเขากินกันถือว่ามันเผ็ด
อืมใส่ละน้ำปลาเล็กน้อย
แล้วแต่ก็กินเอา
มันบ่กิน
เอ้ยกินเขากินปลาหน้าก็อิ่มอย่างนี้แต่จะได้กระโดดกระโดด
นะ
ตะโดยกินลาบเท่าบ่ถนัดเด้เนาะแม่นบ่
หมอกินถนัดเอาแต่ว่า
ของ เราเฮงแต่หมัก
เนี่ยเลือดนะว่าไปเรา
ของหมักนี่เด้อค่ะพี่น้องนะตาลาบเท่าจะเป็นคือลาบป้านแหละแต่ว่ามี
เออตั้งอยู่หัวคนเขา
ขึ้นคันแม่นอันนี้ก็เป็นผักไปเลย
หัวตกหนาหนาวน้ำแม่กัน
กับปนปนใส่กับผักอีหยังจังซี่นะประมาณนี้
มันธรรมดาเด้ พวกคนป่วย
อุ้ยเบิ่งหัวหอมหัวนี่นี่เป็นจังซี่
น้ำไปกิน
บางคนก็ใส่หัวหอมใส่บักแข้งใส่เอ้าตำบักเขือบ่แหลกเออยำไปเลยบัดนี้
กินหลายอย่างตัวกินของหลายอย่างกินหลายอย่าง
มาเด้อพี่น้องมากินลาบเท่านำกันจ้ามาเด้อพี่น้องโอ๊ยปิดโทรศัพท์เอาของตาโดยก่อนเอาโทรศัพท์มาปิดเป็นบอกของอาดัม
วีวี โอเคขึ้นมาของพี่
มา เอามาหัว
ว่าหูเรื่องว่าเรากูก็โยงว่านี่นี่ว่าสิ
โอ้โหย
ห่วย
ตอบกู
โอ้เพิ่นลักว่านี่มาใส่
ไปอยู่ หยัง
เออบ่ได้รัก
โอ้บักลักเอาบักแข่งคอยนะมาเพิง
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยสิลาบเข้า
จะกินเขาวบ่น่ะปลาเวอร์น่ะ
เนี่ยพูดไปหาตาทองบ่แห้ง
นะโอ้ยตะทองมาได้ยินว่าหาป่าตีเนาะ
นี่ตกปาก
อืมมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง
อะ
มาเด้อจ้า
เอาอันกัน
เขาว่าท่านเปิด
มาเด้ อ
กันไก่ไหมนะ
เปิดแล้ว
เขาว่าท่านเปิดหรือ
เปิด
เปิดแล้ว
สวัสดีไว้แต่
เขาเปิดแล้ว
กันไก่กันไก่
อันนี้ของกะละมังเขาเจอ
บ่เปิดก็หวัดดีวะเนาะ
ที่เฮ็ดเออโอเวอร์ให้เขาว่าอยู่บนของเจ้าของกะละมังไงใต้อะแท้สุวรรณ
อืม เออโอ้ย
ไห
หายากที่บ่มือดอก
เออเต็มหม้ออยู่ไหกันไก่อยู่ใส่เขาละสิตัดอีหยังเบียดฮะ
เปิดและติ
เปิดแต่ด้นๆกินอยู่แกบแกบแกบ
ว้าย
สวัสดีครับสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีเลยเด้
หิวข้าว
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
จังว่าแหละเบื้องหลังเบื้องอันนี้ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เอ้า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มาเด้อพี่น้องกูแสบจังอุ้ย
นี่กระปู นี่อีกุ้ง
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
เห็น
เห็นบ่
เมื่อพี่น้องกินแกงเท่า
อืม
ตาท่อง
อืม
เนี่ย
ไปใส่
กระท่อง
ตาทองอยากหลานค่าหลาน
เอาจานเอาจานไม่นะเอาจานเปล่าไม่นะ
อะไร
ค่าหลาน
อืม
จงไหวให้เล่าเต็มหมออยู่
อืม
โทรหาเราแล้วโทรอื่นเราแล้วไปบ่ได้ดอกครับเราว่า
โตแล้ว อืม ก็บ่ได้ดอกครับเราว่าเราอยากยัง
จานเปล่า
เราก็ถามหาอีกแล้วก็นี่อีกโอ้ย
มวน
อืม
บ่เห็นคนหนึ่งก็ด่ามาหาคนหนึ่งอีก
อืมบ่ต้องได้มาดอกข้าท้องข้าหลานอยู่เดี๋ยวนี้
แม่สิว่านี่ แต่ละคลิปเขาก็มีเหตุผลอยู่นั่นแหละเป็นหยังจังมาบ่ได้ไปบ่ได้
อืม หลานหลานหลานมัน
คนผู้ใดเสียงอีหยัง
วิด
คน
ไม่หยังวิดเจออื่นกูนะ
ผู้ใด
ครับ
คนแน่ก็ว่า คือบ่แกตะโดยไปกรุงเทพนำแหน่เอื้อนั่น
หิวเข่าวแห้งมีแต่ลม
อืม
น่ะ
อืม
ลูกเต่าเดาได้หมูหมากาไก่ปะติ
กูบ่มีขอนกูอยากกินขอน
สวัสดีครับพี่น้อง
เออเออโอ้
ตบมือให้หน่อย
ย มาเยอะควรมาเยอะค่ะ
พี่ขอครับแกงเท่า
อย่างนี้อย่างเขาว่า
ไหน
ที่ดี
ไหน อุ้ย
ของทีมงานชาวเจ้ย
อุ้ยหายละอุ้ยคือหายากเอาแท้อุ้ย
อืม
ห่วยคือหายากเอาแท้ไป
จะเนี่ยกระหลงอืม
ตะด้วยกินปูได้บ่
นี่อีหยังล่ะนี่
แกะได้บ่
มาสิผูกแขนให้ตาโดย
อืม
มา
มาเยอะขวนเอ้
สาธุให้ขวดนี้ดีขวดขาวให้อยู่ดีมีแห้งมาเยอะขวนตาโดยสวัสดี
ยลูก อืม
ว่าเขาบอกหัวศาสตร์เราดอกเขาก็เข้าใจอยู่เออสวัสดียากแขนเรา แขนเรายกมาคืน
เออยังบ่ขึ้น
เออยกมาคืนยกคืนแต่กระซ้อน
บอมือนี้ก็สิสวัสดี
เดี๋ยวกินแกงเท่า
เด็กกินแกงข้าวกับ
กระปู
กับกระปูกับปลาหมึก เด็กกินของทะเล
อืม อืมไปกินกินกินไหนเราจะโทรหา
เอาทีละ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ
เอาใบเอาเทียม
ข้าวเที่ยงข้าวบ่าย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อทางไก่ทางเหนือมากินให้หมด
บ่หยาบดีแต่ด้วยบ่ปลาหมึกแม่บ่หยาบ
ตะวันตกตะวัน
มันบ่ด้วย
กรอ
ออก
เออตะวันตกตะวันออก
บดีอยู่มันสดดี
ภาคเหนือภาคใต้
อาตักให้กูแน่กระสอนมึงบ่มีนะแล้วมาบ่
ตักอันไหน
นี่กูเอาน้อยๆกูบ่
นี่นี่สอน
มันอยู่กัน
เอา
อืมนั่นนี่นี่อืมตักเลยตักเลยก็ได้
โอ้สอนมีอยู่ค่ะจ้ะ
เอาพี่ตักตัวไหน
นี่
เอาตักน้ำจำเอา
ตักแก้วบ่ เจ้ายืดบ่ถึง
อืมอืมแซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้แสบๆเอาอีกเด้อเต็มอยู่
แซ่บแซ่บโอ้โหอยากกินปลาหมึกเลยบ่อืม
หิวมาก
โอะโอะ
ค่ะขนาดหิวมากค่ะข้าไปวนวนวนอยู่แล้วบ่ได้คิดจะเกลือ
อืม
โอ้ยบาวีนหุงเขาวอ่อนหุงเขาวแสะ
พอสุกบ่
หุงเขาวแสะแห้ง
เขาไม่อยู่แล้ว
บ่เขาหุงนี่พอดีเป๊ะเลยได้ตะลุยวีนหุงนี่
เขาไม่ยังมาตันอันนี้
พี่น้องเอ้ย
มาตันหัว
แม่มึง
อืม
อืม
ด่าผู้ใดล่ะคอยสิทาพังคอยสิทาพัง
เอาได้โทรมา
อ้าคอยสิทาพังเอ้า
จริงๆเลย
เออแล้วไปกับสนาดาเจ้าของ
ฮัลโหล
มาเด้อพวกกินลาบเทาแซ่บแซ่บ
ฮะ
อันนี้เขาบ่ค่อยมักปานใดบ่ค่อย
โอ้ยแม่อยู่เฮือนเขาเจอที่หลับเข้าอยู่มาเด้อ
กินโซ่ก่อนกินโซ่ก่อน
กินโซ่กัน
กินโซ่ก่อนอ้ายบ่
เป็นเด้อ
กินโซ่กินโซ่เนาะ
อืม
เป็นจะได
แซ่บอยู่ครับพี่น้อง
อืม
มันบ่ได้
อืม
มันเหมือนบ่ได้กินลาบเท่า มันมันเหมือนบ่ได้กินโตเท่าโตสาลายอะพี่น้อง มันเหมือน
คือหลับป้า
แมนครับ
เด้อค่ะพี่น้องอืมสวัสดีค่ะหลง
เออ
หลง
ลงลงก็ลงได้คือกันเด้อพี่น้อง
อืม ก็ที่ใส่กระบะนี่เพราะว่ากระบะนี่ใส่แล้วใส่ผักแล้วนะบ่อยากเปื้อนหลายคือขาล่าง
อืมแม่
สไลด์เบิด
ตะท่องบ่ได้มาบ่ยาย
บอกกันยังวะ
มีคนเอาหลานบ่เป็นบ่ต้องไปเอาบ่ต้องทำหาตาท่องหรอกตาท่องเอาหลานอยู่
มันแล่นลงน้ำมันสิไป
มันมันมันไปทุกเบ็ดไปล้าง
ไป ตกป่าบ่
ไปอืดไปล้างปากครับ น่าเกลียดมัน
อืม
คือกันนะ
เออบ่เป็นหยังดอก
เด้อพี่น้องเพราะว่ามันแสบมันเลยแกะนี่อ่ามันคือมันบ่แสบ
คนไม่เขียวมักแต่แนวแข็งๆเนาะ
นี่แหม่พัดด้วยนี่
พัดมันว่ามันแสบ
นี่แหม่
อืม
คนว่ามีเขียวก็มักแต่แนวแข็งๆกันนะ
น้ำลายมันแสบ
นี่เขาว่ามันกินมันแสบ
บ่ฮู้จักหมองกินขออนุญาตใส่มือแล้วพี่น้องบ้านๆครับ ไปแล้วล่ะโควิด
อืม
บ่มาบ้านเฮาดอกพัดกายไปหรอ
บ่มา บ่ให้มา
อืมมันมันเด้โดย
อืมนั่นก็คือ
เออพี่ก๊อฟ
ช่วงอะไร
แซ่บมากอร่อยมาก
แซ่บ
มาเด้อมาเด้อมาเอาลาบเทา อยู่เฮือนนี่เลยให้เวลาหาหน้าที่
ท่านกับท่าน
ดวนดวนเผามา มาเอาปลาหมึกนำอืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตรงนี้ก็คือบ่ท่านดู
อืมเอาไว้ก่อนนี่ตัวนี้
เอาไปก่อน อืม นี่
หลายอย่างอืม
อืม ยายซื้อบ่ใส่เขียวกัดเอา
อืม
มันจังบ่เละ
อืมแม่นอยู่
ก็นอนยายมึงไม่แขวเลยยายเลยตีเอา
นะ
อืม
น่าสิกัดโชว์
อืมจะโทรไปได้หรอก
แฟนคลับให้มึง
แซ่บไหมพี่น้องแซ่บแซ่บ
บอกกันหัวหลอนนะพาเขาหัวหลอนปิดปากเขาว่า
นะ
เออผงชูรสสิผงใส่กับเขาคนอื่น
นะเออวันติดปากไปเนาะบิดเฮา
อืม
ครับบ่ต้อง
บ่ยังดอกจะเลยเจ้ามีประตูหนา
อืม
อันที่เพิ่นบอกนั่นคือในในคือให้หุบปาก
นะ
อืม
ครับ
เออ
ไปไปให้หูปากก่อนสิเขาก็เลยบ่
บอกยายเลย
ห้ามพูด
ไปเขา
บ่ต้องหัว
ตอนเวลากินข้าว
อืม
บ่ต้องหัวเนาะ
โมแมนห้ามพูดตอนเวลากินข้าว
เออแม่นแม่น
บ่เว้าบ่ได้ดอก
อืม
คนเฮาเนาะปากกินข้าวอยู่ก็ยังมีหูออกหูเว้าได้อยู่เนาะค่ะพี่
แม่นครับ ออกหมดเลยพี่น้องออกทั้งดังทั้งตาทั้งหูทั้งทั้งตด
อืม
เป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับ
ใบหูสวนหน่อยเบิ่ง
คนน้อยหรอก
ดีนะที่บ่ใส่บอกพริกอีกเกือบเผ็ดนอนจะโดดเห็นขาวๆจังซี่หืม
แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บเด้อ
อืม
บ่อย่าเว้า
เอ็ม
ปลาหมึกปูหยังหมู่นี่ก็แจก
อ่ะไปต้องหุ่นก่อนไอ้ให้เต็มที่
ทุกคนเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเก็บไว้กินผู้เดียว
แต่ผู้ทุกคน
ครับ
บ่หักบ่แม่นเบิดบ้านหัวหน้าเด้
แล้วแล้ว แล้วก็บ่แม่นแจกเฉพาะทีมงาน อาจสิแจกบ่หมดทุกครัวเรือนของบ้านหัวหน้าหรอกครับ
อุ้ย
แต่ว่าเลือกให้ผู้ที่เพิ่นเพิ่นขาดแคลนนะ
อืมตัวฮะ
อืมเพิ่นสิอันนี้ใจสิสนิทที่เพิ่นหยิบยื่นเฮาคือกันนั่นแหละ
อืมช่วยให้เฮาเออถือยืมยืมมือเฮา
อืมถึงถึงคนที่เพิ่นบ่หยิบยื่นจังซี่จังค่อย
อืม เอามันบอกกู
ก็แบ่งปันกันกินพี่น้อง
แม่น เพิ่นเพิ่นบ่มีเฮาก็ให้บ่แม่นว่าเอาลองเอาตัวนี้ให้ตาโดยเบิ่งถั่วกับ อีกกับปูกับปลาหมึกเพราะว่าอย่าลืมแบ่งให้ตาโดยของตาโดยสิหุงเฮ็ดกินตาโดยก็มากินนํกัน แล้วก็ปลาหมึกนี่เราก็บ่ค่อยมักกับปูนี่แฮงแต่แนวกินยาก
มาม่ายิ่งมาม่าเราบ่เอาเลยเด้อพี่น้อง
เราบ่เอาเราว่าย้านเป็นโรคไต
จะโดย จะโดยเรามักแต่ตัวนี้พี่น้องจะโดยเรามักแต่ตัวนี้
แบ่งไปหมดแล้วล่ะครับ นี่แหละที่เหลือก็กินซ้ำนี่แหละครับ
กินน้ำกัน
ครับ กิน
ไปกินน้ำนะแต่บ่ได้อืมกินกับปู
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ
กินข้าวครับเจ๊เหลา
โอ้ไปปงอาไส้นี่มันยังกอมให้นอนอยู่บ่วะบ้านบ่ทันมา
อืม
อืม
อืมเดี๋ยวจะเข้าจะเข้าแล้วเนาะ
ความจริง
ไม่อยู่สวนไม่ได้
เขาหามบ่
บ่ความจริงเขาเจอนี่อยากไปเฮ็ดกินอยู่ภาสวนน่ะก็ขนของไปยากยังมาทันเดี๋ยวนี้เนาะก็คือว่าพอเฮ็ดแล้วก็เอิ้นไปจังซี่นะเอิ้นจังซี่คนยากแน่ก็ตาโดยเฮ็ดแล้วจังซี่เอิ้นแล้วไปกิน
อืม
เอาบรรยากาศ
อืม
งามๆคือว่าเครื่องอุปกรณ์ที่คร้านขนบางเทื่อมันก็เต็มรถซาเล้งขนไปยากบาง
รุ่นใหญ่ก็บ่จะเอาไป
ว่าคันล่ะ
FC
ลาบเทาลาบเทานี่คือว่าใส่อุปกรณ์หลายคือว่าใส่หม้อแหกแต่กระโปะหลายแห้งมันต้องล้างหลายน้ำมันต้องอันนั้น
F FC ผู้ใดมีรถแมคโครมาขุดดินให้ในเพียงพี่น้องผสมดินให้แน่อยากถมเร็วๆ
เขาแลนอยู่
แดนอยู่ไส
แลนอยู่บ้านเฮาจะรถไผบ่ฮู้
แดนดินนะ
เออกูเห็นเขาแลนสองเที่ยวสามเที่ยวว่ะ
นะ
มื้อนี้เออเออ
อืม
เขาว่าเขาอีท้องเฮ้ยอีท้องแม่นบ่
บ่บ่ฮู้คือกันเด้บ่ทันได้ไปซ้อมอยู่
เขาแลนอยู่มื้อนี้
บ่คันเขาลงดินเขาต้องมาหาข่อยเพราะว่าเขาหูอยู่
คุยเขาเรียนอยู่หมู่นี่คุณดังอยู่บ้านอยู่นี่
เพราะว่าเขาจะเอาดินตัวสิบ่ได้ปลูกผักกระยานดินมาลง
มันจะเป็นคาราคาซัง
แมน
ถ้าปลูกพักไปแล้วดินมาก็ได้เอาทิ้ง
ก็ถึง
มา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 
บ่แมนโอ้
จบคลิปอยู่บ่
บ่แล้วบ่ได้จบ
เอากดจะมาไว้
ซีมติละลูก ไปไสมา
ตกปลามา
ไปตกปลาอีกแล้วนั่นหลวงตาว่าไปตกแต่ป่าจนดำเบิดแล้วอืมบักทั่วบักทั่ว
แซ่บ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 
อร่อย
แซ่บแซ่บ
โอ้ยดากดำเอ้ย
มาแล้วก็เห็นไหนเยอะเลย
นก
โอ้ยได้ไหนเมื่อเมื่อฉี่
ไม่ดีนะใหญ่
เมื่อฉี่หูจักบ่
เอานี่
เอาต่อแถวไว้
ได้ยิ้มได้เลยพี่น้องเลย
โอ้
เนี่ย
กำลังสิแก้ให้
เอาคิวนะ
โอ้ยจะคอยแก่ได้ได้
อุ้ยแดดแห้งคักลมก็แห้งมื้อนี้แดดแห้ง
อืมกินปลาหมึกก็คืออิ่มหิวแห้ง
หิวข้าวแห้งไงเอาเพิ่นคือบ่เอาข้าว
บ่หิวเขาวนะ
อืม
เอาข้าวบ่คือเขาหลง
ปลาหมึกก็อิ่มอีดี
อิ่มบัดทีนี้สิบ่หิวข้าวอีกอยู่
หิวก็หิวช่วง
หากว่าสิไปขุดหนู
สี่โมงแลงก็ขุดหนูมากเลยหมกใส่หยวกวะ
มันน่ะมองอยู่สื่อเขา
เอาหยวกอยู่สวนมาหมก
โอ้
กาว่าได้จักประมาณสิบห้าหมก
ย โหคุยหนูบ่ทันหูอยู่ว่าจักหนูอยู่จักเขาต่อเอาไปกินหือหยังโอ้ย
แต่ท้องว่ามันขุดใหม่
ละเหอเอ้ย
แล้วลองกำลังเอาเขาไปสี
นะ
มามามา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยละ
ค่ะ
อืมมามาใหญ่ๆนั่นนั่นซิม
เริ่มจะซื้อหลานจากขวางอัน
เอาบีบเอาบีบ
อิหยังกว่า เวฟเวฟเป็นไอาย
ตากกะสิเบียบเป็นอาย
เวฟเวฟเป็นไอายเชฟเป็นน้อง นี่นี่มากินนี่เร็วๆ
บอกตอนนั้นมันแห้งแล้วก็เอาพึ่งอันนี้ซื่อๆ
เสียมละทีมันเป็นละที
มา
บ่เด้พวกเปลี่ยนมาซิกมาเพิ่มล่ะใหญ่ๆมาแล้วซิมซิมซิมเอาเขาบ่ใหญ่
เหนียวกว่าอยู่
บ่
นะบอกก่อน
ๆเอาบ่ได้นอนมันสิสะโอ้ยท้อง
เอามากันจานให้หลาน
มันออกบ่ได้ อืม
ไม่ใกล้หายเอามา เอามาพี่หาย
เออ
ยุ้มมันนี่ใส่จาน
เอามา
แซ่บเนาะ
แซ่บๆกินเอา
ได้บ้าง
โดนๆไม่กิน
เนียนกินเลยกินเลยเต็มหม้ออยู่
แล้วพูดนะ
นี่ นี่
มันนี่มึงกินหมดก็มึงบ่เอิญ
เอาอีกบ่เออมามามาสิตักให้
อืม
ตัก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 
เสื่อมไฟอยู่
กินหลาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
เรียกหมูเอิญเอา
เขากินกันหมดทุกคนละกินเนาะ
บ่ข่อยยังบ่ทันอิ่มก็ข่อยเอิ้น
ตัวช่วยทวนนี่เด้อ
ควบคุมการผลิตอยู่ อือ
เราเอิ่นก็มา
อยู่ด้วยเขายัง เปิดกล่องบ่
เปิดกำลังอันนี้ฮึ
ครับ
นั่น
ไอ้บัวทองนี่
มันก็ท่องอยู่ล่ะ
หัวเขากำลังมาใหม่
มาโมมาโมเร็วๆมาโม
โอ้เราบ่ทันอันนี้ดอกมาใหม่แล้วเมื่อยรถอืม
ๆมา
อ่ะเอามาแล้วพี่แกให้เอานี่
โอ้เราตอนรับป่าเราตอนรับลุงอยู่
ๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ยหันแต่ว่าเป็นลาวแกะกับปูกินกับบ่เป็น
มามาผมเลย
เขาเอาสากกระเบื้อเล้ยทุบบ้านเฮา
เฮ ย
พูดเลย
เอาไปตักให้
เอาสากกระเบื้อทุบ
เอาลูกเอา
ตักให้ยายทวน
เอา
ตักกับตกตักนะเบานาวิกินเลยกินแล้ว
นี่เลย
กิน
เอาบอกกินหาซาใส่ถุงให้ผัวหน่อย
เออ
โอ้โห
อันนี้ก็สิเอาใส่ถุงให้ตะป่นคือกันแหละนี่กันมันเหลือ
เมื่อยบ่
เมื่อกระสอนฮะ
มันบ่เหลือก็แล้ว
เมื่อยบ่
ไผเมื่อยอันใด
น่ะ
เมื่อยรถ
เมื่อยรถ
เมื่อได้หมูเลี้ยวจังไม่อยากจักอัน
เสี่ยว เสี่ยวแต่ป่า
โอ้เมื่อยอันเดียวนั่นนะโอ้ยมาแตงเขาให้กิน
รถมาโบด้วยก็เราจะบ่เดี๋ยวไปป้องไว้
โอ้ยเขาไปถารูด
เพราะว่าไปเอาปงไหวเพราะปานว่าคนพิการแล้วลูก
เห็นไหม กูก็เรื่องหัวหลอด
ก็แตงขายเรากินก็กินการลูกๆว่ะนะ
อืม
เออก็เลยว่ากินเท่าบอกกินเนี่ยไปเบิ้งไปนางน้ำ
นี่เด็กกระสอน
อะปืนเจ้าว่ามันไปใส่เดี๋ยวมันเข้าไปใน
ไปตกป่าบ่
มันไปถึง
ให้ให้พ่อท่องเปิดบ่น่ะ
เขาสิล่าบ่ห
แม่ก็ไปกดเขาสิเมื่อไหร่โทรถามยายด่วน
หือโทรศัพท์บ่ได้เติมเงินใช่ไหม
มารับให้เปิดก็คอยลูก ให้พ่อท่องมาเลยเขามานั่นนะ
สีเขาอยู่
แต่ท้องบ่ทันได้กิน
เขาบอกว่าสีเขาอยู่อ้าว
ตาท้อง
ก็ต้องตกปลา
คือได้ซ้ำนี่
บ่ได้กินกะละมังไง
โอ้ยกำลังแกะอยู่
นะ
มันมันแน่นอยู่
เด็กงัดอยู่ด้วย
ไปมาไป
มึงด้วย
เหรอ
มึงมาให้กูแดงให้กูงัดดิ
เออทั้งสองอย่าง
ไผถอนไผถอน
ไปมาไปมานางตอดไป
นี่แหละอืม
ไก่ไปไก่ไป
ฮะ
งั้นไปมาไปจะตกมองนั่งไว้หมดนี่
เบียดเบียดตะโดย
แง่ไปแง่มา
อ่า
แต่เที่ยงคุณ
บ่
ยาย
แสบเนาะ
เขาบอกมวนอีสาน
นะ
ลาบเท่าแสบบ่ใหญ่ๆ
แซ่บดีเนาะ
อืม
โอ
ของหมัก้
ยเกือบเกือบบ่ได้กินปีนี่
เกือบบ่ได้กิน
เออ
ได้กินหย่อนเช้าเจย
แกเอาหนีน้ำอยู่
ลงไปเศร้าเอาสามเทือไว้ยาย
ก็เจ้าบ่มีเวลาเด้ เจ้าสิมีเวลาเด้
ยายยาย ลงไปเศร้าเอาสามเทือ
มื้ออื่นก็สิไปเอานั่นเด้ก้อย
เจ้าก็ค่าคุ้ยค่าคุ้ยอยู่นั่นแหละ
บ่ หาโศกหญ้าเลาะฟังน้องนี่มองต้นอ้อยนั่น
ส่งยาให้คุ้ยนะ
บัดนี้เฮาก็บ่โศกออกมันมันมันหก
บ่ถือใจมีอย่างนะ
มองตะคนเอางาพะยุงไปใส่นั่นแหม
เบิ่งบ่ถือใจ
บัดนี้เฮาก็เอา
มันนั่นว่าจะกูแดงเว้ยมากแดงกูได้
เอานั่นปลูก ขยายคาคาคุดคาก้อพูนออกมามันสิมาปลูกนี่นี่นะ
อุ้ยลม
แต่ไม่เอาละ
แล้วก็ตู้
ปกตู้ปิดปังเลยลมมันแห้ง
เป่าผ้ากันเลือกกินน่ะมันเบิดเป็นหยัง
เอา
ให้ให้ให้ห่อล่องคือคือเป็ดคนไปละ
อุ้ย กูพอดีเห็นแต่แต่ด้านๆน่ะนี่
จ้า นี่แล้วอ๋อ
อีพอกูหายแล้วนะ
อืมกะ
อุ้ย
ไม่ได้หรอ
บ่มีคนกินก็สิห่อ
นั่นกูก็ท่านออก เอาเหยื่อหมดนี่ล่ะ นั่น
ใหญ่ไปใหญ่ไปมุมใหม่อีกแล้วเด้อพี่น้องซะสามแจ้ล่ะ
บายแล้วเอาเลย
ตายเออ
เดี๋ยวลำ
เออนั่น
ว่า
บายแล้ว
บอกให้พังก็นั่งงงอยู่ โอ้ยตายกู
เพื่ออะไรอยู่
อะถั่วเป่าให้รับลื่นมากเหรอตาด้วย
มันกินจากนั้นได้ด่วนจากนั้นที่แรกตลอดจากนั้นมา
เออ
ตีมาเดือดตีมาเดือดมาหอดผีปุ๊บ
อืม
นะ
คันบ่บัดนี้ก็ฮอดพุ่นพี่น้อง
ลูกด้วยด้วยนน ถ้วยเขาอยู่เลย
ไวแล้วนั่นโว้ย
เอาว่างไว้นั้น
เอาอย่าหลงได้ที่เสื้อผ้าหนาแพร่ไม่ซักขาวเอาไปให้เบิดแน่ไม่ซักขาว
เก็บใส่เหล้าลงเก็บ
เสียน
เก็บใส่ซาเล้งไงเหล้า
เออ
เดี๋ยวก็สิว่า
มึงจะไล่กูเลยนะ
เออ
เดี๋ยวสิว่าว่าหลงไปอีกก่อน
อุ้ย
อย่าพวกไปเด้อเว้ย
อุ้ยมาละมา
ไปไปแล้ว
มึงจะไปไหนเอาไป
ปักยางอันนี้เว้ย
ลูกแล้วลูกก็ไปเขาเลย
บัดไปละบ่เอาไม่ซักขาวพ่ออัน
เป็นไงเวทก็ไปแล้ว
ไป
กินรถว่าแอปพูด
ลาบเท่าแล้วก็นั่งโซเลกันจบคลิปกินลาบเท่าไว้เพียงสำนีเลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจูเยี่ยม
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เออ
คอง